แต่ให้เพลงนี้ นั้นแทนความรักที่เขามีไว้ให้เธอ
เอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านจะมองตรงนั้นเอ๊ะคนนี้ก็ดูดีดูน่ารัก
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
เราจะมาพูดคุยกับ 5 หนุ่ม AF11 กันนะคะ ว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนค่ะ
ครับอดใจรอสักครู่เดียวนะครับกับ True Insider Weekend ช่วงหน้าครับ
เหมือนเป็นผลงานของพวกเราทั้ง 12 คนร่วมกัน
skill ตอนนั้นถ้าไป cast จริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่คือเราได้โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ถ่ายอยู่อยู่ก็ด่ากระจุยกระจาย
ด่ายับเลยครับแล้วเราหากำลังใจตรงไหนมาช่วยอ่ะ
ก็คงจะเป็นเด็กในกองเลย
ผู้หญิง ดูแล้วท่าทางจะแบบซนกันหนักเหมือนกันนะ
มันเหมือนจับปูใส่กระด้งครับ
แน่นอนอยู่แล้วเนอะ
ทำไมชีวิตของเราที่น่าสงสารอย่างนี้ เกิดมาหัวก็ร้อนอยู่แล้ว
สังเกตเห็นได้นะฮะจากเสียงปรบมือที่อุ่นหนาฝาคั่งนะครับแน่นอนไม่ใช่แฟนๆของผมหรือแอนจี้หรอกนะแต่ว่าเป็นแฟนๆของน้องๆ AF11 นะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้ขออนุญาตยินดีต้อนรับนะครับน้องเมย์น้องคิวน้องแม็กซ์น้องภูมิน้องปูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากันแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งเวลา AF เข้ามาที่นี่ทีไรนะคุณแอนจี้นะเต็มห้องทุกทีเลย
ใช่แล้ว
นะฮะแฟนๆเยอะจริงๆวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยทักทายกันบางท่านเคยมาแล้วเดี๋ยวใครยังไม่เคยมาบ้างนะยกมือ
ผมครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม็กครับ
มันเยอะ
แม็กกับเมย์
ลุงจำไม่ไหวแม็กกับคิวเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากออกจากบ้าน AF แล้ว
ก็ดีครับผมช่วงนี้ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำครับ
ครับผม
เป็นประสบการณ์ที่ดี
ทำอะไรบ้างใหม่ๆ
หมายถึงว่า
เชื่อมเหล็ก
ไม่ใช่ครับพี่ คือในวงการนี้เราได้ทำอะไรงานในวงการมากขึ้นนะครับ
อ๋อได้ลองไปชิมลางหลายๆแบบนะครับแล้วคิวเป็นไงบ้าง
เหมือนพี่แม็กซ์เลยครับก็คือจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ครับผม
ก็คือเรื่องทั้งการแสดงทั้ง เรื่อง แฟนคลับอะไรพวกนี้ด้วยครับต้องปรับตัวใหม่ครับ
นี่ที่เลือกถามสองคนนี้ก่อนเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยได้ถามไปบ้างแล้วในเทปก่อนๆ
ครับ
นะครับเชิญคุณแอนจี้
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้โอกาสมาเล่น The Series อะค่ะเราเริ่มฝั่งนี้ก่อนก็ได้
รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าคือส่วนตัวผมอะตอนแรก acting คือยังไม่ดีไงครับแล้วก็คือไม่ค่อยได้
แล้วทุกวันนี้
นะครับ
ได้บ้าง
ดูรักกันดีนะ
ไม่คือตอนนั้นคือถ้าเอาจริงๆถ้า skill ตอนนั้นถ้าไป cast จริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่คือเราได้โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ที่ออกมาปุ๊บได้เล่นปั๊บอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ได้ทำงานกับทีมงานมืออาชีพจริง ๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นครับผม
ค่ะ แล้วน้องภูมิล่ะคะ
ก็มันเหมือนเป็นผลงานของพวกเราทั้ง 12 คนร่วมกันเป็นงานกลุ่มอะครับกลุ่มชิ้นแรก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำด้วยความรักเนาะเหมือนกับเราย้อนเวลากลับไปเหมือนตอนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับผม
ปูนค่ะ
ครับก็เหมือนหลาย ๆ คนครับคือรู้สึกว่า เรามีโอกาสนะที่แบบว่าได้มาคนนี้ที่แบบว่าได้เข้ามาเล่นเลยออกมาก็มีซีรีส์เลยอะไรเงี้ยครับแต่ตอนแรก ๆ ก็ตื่นเต้น เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่เคยมีผลงานด้านนี้หรือว่าเราไม่เคยมีแบบประสบการณ์ด้านนี้ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าพี่ๆทีมงานก็ค่อนข้างที่เป็นกันเอง แล้วก็ช่วยเราเต็มที่ครับก็เอามาให้ดีด้วยครับผม
น้องเมย์ค่ะ
ปกติก็จะทำงานแต่เกี่ยวกับพวกเรื่องเพลงเรื่องดนตรีอะไรมากกว่าครับแต่ว่าพอได้มาทำนี้ก็รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองดีครับ ได้ทำอะไรที่แปลกใหม่เห็นมุมมองใหม่ๆครับ
ก็ดูแล้วเมย์จะชัดเรื่องกีตาร์เรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าถูกไหม
อ๋อ ทำเพลงอะไรพวกนี้
ใช่ไหมแล้วก็ไปพอไปแสดงแล้วรู้สึกยังไงมันต่างกันยังไงบ้างฮะกับความถนัดที่เรามี
มันต่างกันตรงที่เป็นคนละศาสตร์มากกว่า อันนั้นมันเหมือนกับว่าต้องใช้ใบหน้าใช้แบบว่าอะไรที่ต้องสื่ออารมณ์มากกว่าการที่เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมคนละแบบกัน
และ
นะครับ
น้องคิวค่ะ
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมงานกับ ทีมงานใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเจอ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราต้องแบบปรับตัวครับพี่ เพราะว่ามาถึงเขาเป็นมืออาชีพไปแล้วซึ่งพวกผมประสบการณ์ใหม่ที่ต้องเจอเลย
บรรยากาศในบ้านกับตอนเล่นละครเนี่ยเหมือนกันไหมคะ
โอ้โห
เหมือนนะผมว่า
เหมือนครับ
มันเหมือนจับปูใส่กระด้งครับ
แน่นอนอยู่แล้วเนอะ
คือแบบ
เหมือนวิ่งละครอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ต้องแต่ว่ามันจะดูแบบต้องเป็นมืออาชีพหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องของการมาทำงานเรื่องเวลาเงี้ยครับก็เลยต้องซีเรียสตรงนี้หน่อยครับผม
ห้ามมาสายเล่นละครห้ามมาสาย
ใช่ครับ
ครับ ถามความเห็นทุกๆคนเลยนะ ว่าตอนแรกที่เรารู้ว่าจะได้เล่นละครแล้วเรารู้สึกว่าเราจะทำได้กันปะ ใครก่อนก็ได้อะรู้สึก
เอาผมก่อนละกันผมคิดว่า
หลายเทคนิคใช่ไหม
ก็หลาย
คือผมอะ คิดว่ามันยากมากๆ แต่ว่าคือในใจมันกลับคิดว่าเฮ้ยมันต้องทำได้สิเพราะว่าในบ้านเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ยังทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันจะผ่านไปครับ แต่จะดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่รู้สึกว่าโอเคครับ
เล่นบทอะไรคะ
ก็เล่นเป็นแม็กครับผม
ก็เล่นเป็น
เป็นตัวเอง
ค่อนข้างจะเป็นตัวเองแต่คือจะนิ่งๆหน่อยใน
แต่ในเรื่อง
ในเรื่อง
ข่าวได้รับบทเป็นผีด้วยรู้สึก
ไม่ใช่ผีตอนผีเฉยๆครับ คือจะเป็นคนนิ่งๆหน่อยในเรื่อง จะแบบสนุกสนานเฉพาะกับกลุ่มของตัวเองครับ
แล้วพี่ภูมิ
ก็รู้สึกว่ายากครับ ยากที่ว่าเราต้องร่วมงานกับมืออาชีพ กับทางทีม production กับ ผู้กำกับซึ่งทำละครทำซีรีส์ที่แบบโด่งดังมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยกดดันในเรื่องนั้นมากกว่า แต่ว่าเราได้นำความรู้ที่คุณครูสอนในบ้านเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแสดง
ครับ
ก็ช่วยได้เยอะครับ
โอ้
ใช่
คุณ
ก็ของปุณก็ ก็รู้สึกว่ามันยากครับ เพราะว่าเป็นสิ่งใหม่อย่างที่บอกแต่ว่าอย่างทางทีมโปรดิวเซอร์เองเนี่ยเขาก็มีการแบบว่า train ให้ก่อนด้วยคือ
ไปเรียน acting กัน
ใช่เขาส่งไปเรียน acting ด้วยครับก็คือเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีอะไรเข้าไปใช้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะเอาไปปรับใช้ได้เยอะพอสมควร เพราะว่าด้วยทีมครูที่สอนเราก็ค่อนข้างที่จะมืออาชีพเหมือนกันครับ
โอ้
ใช่ก็เลยออกมาได้ดี
คิวคิวคิว
ของผมนี่จะมันตอนผมจะเป็น comedy ครับ มันจะยากเรื่องจังหวะครับพี่ ซึ่งผมกับพี่ภูมิเล่นด้วยกันก็คือแบบจะต้องแบบ จังหวะ
comedy มันต้องเป๊ะนะ
ใช่ครับต้องเป๊ะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือแบบ
ไม่งั้นมันจะไม่ตลก
เราก็ต้องมาปรับกันอีกทีหนึ่งครับพี่
และน้องเมย์ล่ะคะ
ยากเรื่องตอน
น่าจะยากอยู่เนอะ
ตอนถ่ายทำด้วยครับตอนถ่ายทำเนี่ยคือของเราเป็นตอนกลางคืน แล้วเราก็จะต้องลากยาวถึงเช้า คือเช้านี่คือเช้าอีกวันเป็นแบบ10 โมงเช้าอย่างเงี้ยซึ่งมันเหมือนกับว่าระดับการทนทานมันไม่เหมือนกับการแบบว่าเล่นเล่นคอมนอนดึกอะไรมันไม่เหมือนกันเลยครับตรงนั้นมันใช้พลังงานเยอะมากแล้วมันแบบว่าประมาณตี 3ตี 4ผมก็รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นกำลังง่วงเลยตี 3นี่กำลัง
แบบหนักมากแล้วพอผ่านพ้นจุดนั้นไปคือผมจะมีอาการเก็บอารมณ์คือแบบว่าถ้าสมมุติรู้สึกว่าตัวเองจะเริ่มหงุดหงิดกับอะไรบางอย่างจะเงียบเลย เงียบจนเงียบเงียบแบบสมมติถ่ายเสร็จก็จะเงียบเพราะแบบข่มอารมณ์ตัวเองไว้ไม่ให้เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คนอารมณ์ร้อนเหรอคะ
อะไรครับ
จริงๆเป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอครับ
ไม่ครับแต่หมายถึงว่าตอนนั้นคือมันง่วงแล้วแบบว่ามันหงุดหงิดอะไรไม่รู้อะแต่ไม่ได้หงุดหงิดกองถ่ายหงุดหงิดตัวเองมากกว่า ตัวเอง
ทำไมคุณแก้ตัวเร็วจังอะ
เอาแน่นอนหงุดหงิดตัวเองอะแบบว่ามันแบบน่าทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเราหากำลังใจตรงไหนมาช่วยอ่ะ
ก็คงจะเป็นเด็กในกองอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิง
โอ้ยน้องเลยนะน้องเลยนะ
ใช่ไหม
น้องฝึกงานใช่ไหม
ทำไมผมดูเป็นอย่างนั้น
น้องฝึกงานน้องฝึกงานมาใช่ไหม
แล้วสดชื่นดีฮะทุกคนก็สดชื่นดี
ก็ไปดูน้องฝึกงานมั่งอะไรมั่ง
ใช่ครับ
ได้เบอร์ไหม
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยรู้ได้ไง คุณยังให้ผมไม่ขอเลยไม่ใช่เหรอ
ได้ออกจากรายการทัน
ปัจจุบันนี้ add Facebook กันไปเรียบร้อยแล้วใช้กันทุกวัน
แล้วปัจจุบันนี้น้องเขาก็มีแฟนเรียบร้อย
แล้วยิ่งเป็นซีรีส์นะฮะซึ่งเป็นละครนะครับ แล้วดันมันต้องเป็นผสมความเป็น musical เข้าไปเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีก
ใช่ครับ
รับมือกับมันยังไงอะเวลาเล่นแล้วต้องร้องให้ดีด้วยเพราะเขาใช้เสียงจริงในขนาดนั้นเลยปะไม่ได้ lip sync มั้ง
ผมขอพูดเรื่องร้องเพลงแล้วกันครับ แต่ผมจะพูดประมาณยาวๆแล้วกันครับก็คือว่าไอ้เพลงที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นเพลงที่เหมาะน่าจะเหมาะกับแต่ละคน
ครับ
คืออย่างเช่นแม็กเนี่ยเขาก็จะแต่งเพลงใหม่เป็นเพลงแบบเป็นเพลงช้าๆอะไรอยู่ในบรรยากาศผีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีร้องได้ด้วยเหรอในการบรรยากาศผี
ใช่มันก็จะเป็นแบบเหมาะกับ character ของแต่ละคนในเรื่องเลยซึ่งผมว่าเพลงออกมาเพราะ
เฮ้ยผมขอสักท่อนได้ไหมเพลงผีเนี่ยมันยังไง
ไม่ต้องพูดมากความ
ผีขนุน
ไม่ใช่
อ่านปากของฉัน ทิชชู่อ่านปากของฉันดู ทิชชู่ให้เธอหยิบทิชชู่
แล้วยืนออกไปเข้าใจไหม ครับ
เอาทิชชู่เหรอ
ทิชชู่
ใช่
เอาไปทำไม
เป็นผีทิชชู่ครับ
อ๋อเป็นผีทิชชู่
ใช่
มันน่ารักดีเนอะ
ผีทิชชู่มันน่ากลัวตรงไหนอะครับ
มันมีเนื้อเรื่องคือเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับทิชชู่แต่ยังไงอยากให้รอติดตามครับผม
เอาพูดอย่างนี้ยิ่งอยากดูใหญ่เลย ตอนของคนอื่นๆเป็นยังไงบ้างของภูมิเป็น comedy
ใช่ครับ
เป็นเส้นเรื่องที่แบบต้องเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เหรอ
ครับคือเราสองคนจะเป็นคู่หูดูโอกัน
ใช่ครับ
แล้วก็แกล้งชอบแกล้งเพื่อน แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เราเลือกแกล้งหนักที่สุดก็คือน้องมุก ครับผมก็จะมีการแกล้งแบบหลากหลายพิสดารมากว่าจะเป็นการแบบยิงระเบิดการแบบว่าเอาลูกแก้วไปวางอะไรเงี้ยครับ
ให้ลื่นล้มอะไรแบบนี้ครับ
แกล้งของกินอะไรเงี้ยครับ เยอะมาก แล้วก็แต่ว่าทุกอันเนี่ยมุกก็จะผ่านไปได้หมดเลย มันเหมือนแบบว่ามีอะไรมาช่วยให้เขาผ่านไปได้หมดเลย แต่แบบสุดท้ายคือมุกเนี่ยเขาจะเสียใจในเรื่องของความฝันของเขาที่เราไปเล่นกับความฝันเขา
อ๋อแกล้งแรงเลยเถิดไปหน่อยอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องมิตรภาพอะเนาะ
ทำงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่เป็นไงบ้างคะ
ป๋าเทพงี้
ใช่
ใครอีกอะพี่ป๊อตเหมือนด็อก
ใช่ครับ
พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติใช่ไหมครับมีใครอีกนะฮะ
แม่บ้านมีหนวดครับ
แม่บ้านมีหนวด
โอ้โห
อย่างป๋าเทพเนี่ยครับคือป๋าเทพเขาจะ ค่อนข้างแบบพลิกบทคือเขาจะมี improvise
เขามืออาชีพ
ใช่ด้วยความเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นดาราตลกด้วยก็คือ
ครับ
ทุกอย่างจะ improvise หมดเลยครับ บทจะไม่ค่อยตามสคริปต์ใช่เพราะฉะนั้นพวกเราจะแบบจะต้องแบบ
ต้องตามให้ทัน
เปิดโสดการรับฟังให้ดีครับเพราะเขาแบบนั่นเราต้องอยู่กับผู้เล่นตลอดอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อ๋อโรงเรียนถูกไฟเผาเหรอ
ไม่ใช่ครับป๋า
ขโมยเข้าโรงเรียน
ไม่ใช่ครับป๋า
นักเรียนสตรีตีกัน
ป๋าคิดไปไกลแล้วครับ
แล้วได้เรียนรู้อะไรจากป๋าเทพบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินตลกอาวุโส แล้วก็เรียกว่า อยู่ในวงการมา 40 ปีแล้วนะฮะ
ครับผมมัน
เขาน่าจะให้เรา
น่าจะเป็นเรื่องการเนี่ยแหละครับการไหลลื่น
ครับ
ของแต่ละฉากอะไรเงี้ยครับอย่างบางฉากที่มัน คือไม่ว่าคำพูดอะไรก็แล้วแต่แต่คือสุดท้ายก็คือมาจบอยู่ที่มันจะมี main point ของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับผม
improvise
ใช่
เล่นกันไปได้
และมีนักแสดงท่านใดคะที่ประทับใจมากที่สุดคะน้องภูมิ
โอ้ยของปูนนี่ประทับใจพี่เดี่ยวครับ
พี่เดี่ยว
ใช่เพราะว่าเขา
ทรงผมเขาหรือเปล่าฮะทรง
มันด้วยทรงผมด้วย character เขาด้วยแล้วก็ด้วยตัวเขาเองด้วยเขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมืออาชีพ
ครับ
มืออาชีพมากแต่แบบพอเข้ามาในฉากปุ๊บแบบเฮ้ยทุกคนตายอ่ะแบบนางเกิดอะไรประมาณเนี้ยครับคือแบบว่าคือเวลาเล่นกับเขาเขาก็จะค่อนข้างที่จะจริงด้วยแบบว่าแล้วก็แบบ improvise ได้เก่งมากครับก็คือแบบ
ครับผม
ทำงานด้วยก็จะสนุกครับประมาณนี้
ครับ ถามเมย์บ้างถามเมย์บ้าง แล้วแสดงกับพี่ป๊อตด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ป๊อตนี่เขาเป็นนักร้องอ่ะเป็นร็อกเกอร์เขาเล่นโอเคไหม
ตอนที่พี่ป๊อตเล่าได้เล่าได้เหรอใช่ปะเล่าได้เลยใช่ไหม
เล่าเลย
โอเค
พูดได้พูดได้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอเค
spoil นิดนึงนิดนึง
คือตอนที่พี่ป๊อตมาก็จะเป็นเหมือนฉากห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับคือมาเป็นครูเป็นแบบว่าครูพิเศษมาจากที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามาให้คำแนะนำน้องๆก็จะมีฉากแบบว่า
ครับ
เหมือนกับว่าพี่ป๊อตเขาอ่ะยังไม่ได้พูดกับเราโดยตรงนี่แหละ ทุกคนแต่ว่าเขาสื่อผ่านเพลง ก็คือแบบเหมือนกับว่าถ่ายทำในเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่ารับบทเขาด้วยเสียงเพลงนั้น
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคครับสนุกดี
เป็น musical นะจะเจ๋งขนาดไหนนี่ต้องติดตามดูให้ได้
ใช่
นะครับ
จี้ทราบมาว่านะคะ มีรุ่นพี่ที่เป็น AF อะค่ะ มาแสดงเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใครคะ มีพอจะบอกได้ไหมอะ
หลายรุ่นเลย
ก็ที่หลักๆก็จะมีไบเนสนะครับผมแล้วก็มี F10
AF10
หลายคนเลย
ใช่
F7 ด้วย
ครับ
9ก็มีเอิร์ธโหเยอะครับเยอะมาก
ครับเยอะครับ
มารับเชิญเป็นบทบาทในเรื่องเป็นยังไง
เป็นเหมือนรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่ครับ
อ๋อ
เป็นตัวเก่ง
เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
ใช่คอยสอนพวกเราอะไรแบบนี้ครับ
มา train มาแบบว่าเพราะหลาย ๆ อย่างในบทคือเขาจะมาช่วยเราเรื่องแบบว่าเราจะร้องเพลงยังไงอะไรเงี้ยครับจะไปแข่งอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าได้ยินมาว่าอย่างขออนุญาต spoil คุณผู้ชมนิดนึงนะก็ <laughs> แม่บ้านมีหนวดเนี่ยจะรับบทเป็นคู่กัดกับป๋าเทพแล้วเป็นเหมือนกับโรงเรียนที่แบบ train ศิลปินเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วในฝั่งของแม่บ้านมีหนวดเนี่ยลูกศิษย์เขาเป็นไงใครอ่ะ
โอ้
ศิษย์เป็นแบบ
เป็นนักเต้น
professional ครับ
อ๋อเป็นโอ้โหเหรออย่างนี้ก็ต้องแบบประชันหน้าดูดิเพราะว่านั่นฝั่งนั้นก็ pro จริงๆ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ไม่ทราบว่าเขาเอาชุดมาด้วยไหมคะ
โอ้ย
แบบ
เอามา
ไม่มีใครจัดให้เขาได้หรอกครับ
คือวันที่แม่บ้านมีหนวดมาถ่ายทำเนี่ยครับ ก็จะมีกระเป๋าเดินทางวางอยู่6ใบ
6ใบ
เยอะมากแล้วเราก็เฮ้ยกระเป๋าใคร ใครจะไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบแบรนด์เนมหมดเลยนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างคือจะแพ็คมาอย่างดีเสื้อผ้าของ
เขาดูแลเสื้อผ้าตัวเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นคนชอบแต่งตัว
แล้วพี่ภูมิเตรียมอะไร
ทำเองนะ
อะไรกระเป๋าอะไรที่พี่เอามา
ไม่มี อะไร
เป็นไงบ้างคะดุไหม
พี่อิด
ไม่ดุเลยครับผม
ไม่ดุ
ไม่ดุ
ครับไม่ดุ
แต่เขาจะไม่รู้ว่าหลังไมค์เป็นไง
นี่ถามจริง
แต่พวกผมว่า
กลับมาให้
ๆตั้งแต่เวิร์กช็อปจนถ่ายทำเนี่ยเคยโดนดุกันบ้างไหม
มีตอนนึงที่แบบอยู่ๆก็ถ่ายๆอยู่อยู่ๆก็ด่า กระจุยกระจาย
ด่ายับเลยครับ
ด่าผมด่าคนนู้นด่าคนนี้แบบด่า
แปลว่าไม่ฟัง
ผมก็เลยเฮ้ยตกใจทำปกติพี่อิดไม่เป็นอย่างนี้วันนั้นเขา
แล้ววันนั้นนี่หนักสุดเลย
วันเกิดผม
นี่ครับโดนด่ายับเลย ตอนนั้นประมาณ
แต่จริงๆมันก็เหมือน
ตีสองตีสาม
เขาด่าจริงๆแหละครับ
ไม่คือตอนนั้นเนี่ยเขาแบบเอาอาจจะสถานการณ์
มาช่วย
เขาด่าจริง
เขาเรียกเหมือนหลอกด่า
ใช่เหมือนอยากจะด่างานแล้วพอดีเลยมีการให้แกล้งเซอร์ไพรส์
อ๋อแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นเค้กออกมาอย่างงี้ก็น่ารักดีนะฮะ
ดีเนาะ
แล้วบอสเป็นไงบ้างบอสคือพี่เจี๊ยบกับอนันดาเป็นไงฮะดุไหมดุไหม
มาครั้งแรกคือพี่อนันดาตื่นเต้นมาก
ใช่
คือแบบเราไม่เคยเจอเขาแล้วแบบมาถึงเขาเป็นแบบนักแสดงที่แบบ เป็นแบบอันดับต้นๆแล้วคือมาดูพวกเราอะครับ แล้วก็แบบ
เกรงไหม
มีความเกรงนิดหน่อยครับผม
คือจริงๆพี่อนันดาไม่ต้องทำอะไรแค่มายืนกอดอกแล้วดูอย่างเงี้ยแล้วก็เอาทำอะไร
แล้วเราหล่นไหมล่ะเราก็ทำได้ดีใช่ไหม
ก็ทำได้ดีครับ
พี่เจี๊ยบเขาจะซีเรียสแล้วก็เครียดเกี่ยวกับตัวพวกเรามากกว่าว่า ศักยภาพของพวกเราเนี่ยเหมือนกับว่าเรา
เป็นเด็ก
เขาจะเป็นห่วงใช่ว่าเราเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้เราทำมาให้ดีครับ
ครับใช่
ค่ะตอนนี้ The Series กำลัง on air อยู่นะคะ กระแสเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีครับ
ดี
ทุกคน
นี่ไงนี่แฟนๆมาเต็มเลยเห็นไหมเอาไหนกระแสเป็นไงไหนไหนไหน เห็นไหม
ขึ้นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์เลย
คือต้องบอกก่อนด้วยความที่ว่าตอนแรกมันสนุกมากนะครับ
สุด
ซึ่งเป็นตอนของผมเอง
คัน
แล้วก็มุก
เดี๋ยวอย่างนี้แปลว่าตอนอื่นจะไม่เห็นภูมิแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วดีแล้วไม่ต้องเห็น
เห็นครับ
เห็นครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อ๋อแต่ว่ามันจะให้น้ำหนักกับเรามากกว่าก็จะแบ่งออกเป็นช่วงงั้นใช่ไหมครับ
ครับผมเนื่องจากการเปิดเรื่องเนี่ยมันสนุกเพราะฉะนั้นมันทำให้คนติดตามครับ
แล้วก็คิดว่าติดใจกับอาชีพนักแสดงกันบ้างหรือยังถามทั้ง5คนนี่แหละ
ชอบเลย
เริ่มจาก ปูนก่อนว่าไง
ก็ของปูนจริงๆปูนอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อ
ใช่คืออยากเข้าวงการคือความใฝ่ฝันของปูนตั้งแต่เรียนมหาลัยคืออยากเข้าวงการ แล้วก็พอได้มาเข้าปุ๊บแล้วได้งานแสดงเลยคือเราชอบอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในมหาลัยแล้วก็มีละครเวทีมีหนังสั้นทีสิทธ์อะไรพวก
อ๋อก็ไปเล่น
เขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ชอบไง
ครับชอบแบบไม่เคยเรียนนะไม่เคยแบบไปเรียนเอง เพราะว่าจบบัญชีไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อ๋อไหนไหนงั้นเดี๋ยวผมเปิดพื้นที่ให้คุณแสดงตรงนี้เลย
โอ้ย
ไหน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  ทำหน้าแค้นแค้นแค้นทำหน้าไงแค้น
ทำหน้าแค้น
เนี่ยกับพี่ภูมิเนี่ยรับ
โอ้ยเนี่ยอินเลย
อันนี้คือเอา
หน้าแค้นนี่อันนี้เกลียด
อันนี้เกลียดแล้วเหรอ
แค้นแค้นแค้นเดี๋ยวจะพาก คนอย่างแกน่ะนะ ไม่ได้เสี่ยวของฉันหรอก
เพียงที่
ผมว่า
หัวเราะด้วยดิ
เดี๋ยวพากเอง
ภาษาจีนนะภาษาจีน
เดี๋ยวพากเองเล่นไป
ไม่ผมกลัวตรงมันพาก
เล่นไปเล่นไป
ว่าเราเปลี่ยนเรื่อง
ฉากหนึ่งสั้นๆฉากหนึ่งสั้นๆ
ทำไมชีวิตของเราถึงน่าสงสารอย่างนี้ เกิดมาหัวก็ร้อนอยู่แล้ว
เอางี้
ตามเนื้อเรื่อง
แม็กเล่นบ้างแม็กเล่นบ้าง
ผมไม่ถนัดเรื่องการแสดงครับพี่จะพากใช่ไหม
พากเลย
เอาบทอะไร
เอาเศร้าบทเศร้า
เศร้า
ครอบครัวก็ไม่อบอุ่น ผิวพรรณก็ไม่ได้อย่างเขาดูสิ นี่มันสีอะไรเป็นคนผิวสองสี หน้าก็สีหนึ่งคอก็สีหนึ่ง
ชีวิตหรือด่า
โอ้โหดูแล้วท่าทางจะแบบซนกันหนักเหมือนกันนะสนิทกันขนาดนี้เนี่ยนะแล้วพออยู่รวมกันในความซนความแบบเล่นเนี่ยมันยิ่งทวีคูณนะครับ
ใช่
ถ้าอยู่กันครบนะแล้วผู้กำกับเขาจัดการกันยังไงเอาถามเมย์มั่ง
ถ้าเรื่องเอาเรื่องเวลาก่อนแล้วแบบว่ามันก็จะมีแบบว่าบางทีที่เรามาไม่ตรงเวลาบ้างเพราะว่าเหมือนกับว่ามันบางทีมันเช้ามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาติดกันเราก็จะแบบว่าเหนื่อยใช่เราก็จะเคยโดนว่าเรื่องนั้นไป วิธีจัดการของพวกเขาเวลาที่พวกผมซนแบบ โอ้โหอ่ะคุณพูด
สายครั้งละ500ครับพี่
เหรอ
ครับ สายครั้งละ500แล้วคือแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,500
เดี๋ยวก่อน500 บาทนี่คือ
500 บาทต่อครั้ง
เลทกี่ชั่วโมงก็500
ครับผมก็คือจะมีเหมาด้วยป่ะมีเหมาด้วยป่ะราคาเหมาเท่าไหร่
ไม่มี
แล้วเรียนสูตรนี่คือกี่ชั่วโมงคะ
ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ไม่ถึงครับไม่ก็500
อ๋อก็คือ
6 โมงมาทุกมา
เอาแล้วเงินพวกนี้เขาจะเอาไปทำอะไรเขาบอกไหมที่คือเขาปรับ
สุดท้ายแล้วเอามารวมกัน
ใช่
ใช่ครับ
ไปกินข้าวแหละได้ประมาณเกือบ20,000
จะว่าจะไปญี่ปุ่นนะครับผม
ได้ประมาณ 20,000
ไปญี่ปุ่นได้คนหนึ่ง
พี่นันดาพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แต่ผมจะบอกก่อนนะว่าจริง ๆ แล้วมันดีนะคือหลังจากถ่ายซีรีส์ตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันทำให้ หลาย ๆ คนเนี่ยค่อนข้างจะตรงเวลามากขึ้น
ซึ่งตอนแรกเนี่ย
คือมันดีขึ้นมากจริงๆครับ
เพราะความเสียหายมัน
กระตุ้นมากกว่า เพราะว่าเราต้องทำงานกับทีมงานมืออาชีพแล้วคือเขามาอย่าให้เขารออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันไม่ใช่แค่ทีมคือทีมงานด้วยแล้วก็ช่างไฟแล้วก็ผู้กำกับ ใช่ไหมคะเราก็ต้องคิดถึงเขาด้วย
แล้วแต่ละคนเวลาว่างที่กองทำอะไรกันครับ เวลาว่าง
ๆก็ผมก็จะท่องบทครับ แล้วก็
โอ้
ซ้อม
ลืมบท
เล่นเกมครับ
ทำไมดูแฟนๆไม่ค่อยเชื่อเลยฮะ
ผมเล่นเกมเศรษฐีครับผม
เล่นเศรษฐี
เห็นนอนอย่างเดียว
จะมีนี่คิวครับคิวเวลาว่างทำอะไรครับ
หลับ
นอน
ผมจะหลับทำสมาธิครับผมคือแบบผมชอบเวลาทำสมาธิผมจะหลับ
พักสายตา
ไม่รู้เป็นอะไรพี่พักสายตา
เรียกว่าหลับเหรอครับ
เอาละครับพี่
มันก็ไม่ได้คือว่านอนแหละ
คือเวลาไปกองจะมีหมอนส่วนตัวด้วย
ใช่ครับมีหมอนส่วนตัวว่าผมส่วนตัว
ค่ะ
ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยสบาย
หลังจากทำงานจริง ๆ แล้วนะคะ ได้ประสบการณ์อะไรได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
โอ้เยอะครับได้เยอะเพราะว่าหนึ่งแหละออกมาปุ๊บเราได้เจอมืออาชีพ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้อง active ตลอดแล้วรู้ว่ามืออาชีพเขาทำงานกันยังไงเขาวางตัวกันยังไงเนี่ยครับแล้วก็ได้ทัศนคติใหม่ๆครับ
มาถึงช่วงท้ายๆแล้วด้วยเวลานะครับ อยากจะให้ พี่ๆ AF ในอนาคตอันใกล้ เพราะว่ากำลังจะมี AF 12 เข้ามาแล้ว
ที่จะสมัคร
รอ13 13เหมาะกว่าเชื่อผม ในฐานะที่กำลังจะเป็นรุ่นพี่อยากจะฝากอะไรถึงนักล่าฝันรุ่นต่อไปบ้างอ่ะพี่ภูมิก็ได้พี่ภูมิ
ครับผมก็ น้องๆทุกคนที่มีความฝันนะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกคนเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา ก็ยินดีมากๆนะครับผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเตรียมความพร้อมของตัวเองนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะต้องพัฒนาศักยภาพทั้ง 3 ด้านไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดง เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เข้ามาพัฒนาศักยภาพกับโรงเรียน AF เพื่อเป็นศิลปินที่ดีกับวงการต่อไปครับ
ค่ะ อยากให้ฝาก AF Series ด้วยค่ะ
ใครดีพี่คิวพี่คิว
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่พวกเรานะครับ12 คนนะครับตั้งใจกันทำงานกันมากๆ
11 มั้ง เพราะว่ารวม
2 คน
2รวมเป็น1แล้วไงกับหมูที่ไม่ใช่
อุ้ย
โอเคไม่
ต้อง10แล้วล่ะ
โอเคครับ
เอาว่ากันไปว่า
ต่อไปเลยครับ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็อยากจะฝาก
เฮ้ยมันดูเหมือนมีอะไรจะเผากันอีกเยอะเลยนะ
พี่เรามีเวลาอีกป่ะพี่
ฝากก่อน
ผมลืมเลยผมจะพูดอะไรเนี่ย
เราเล่นกันเหมือนเวลามี3 ชั่วโมง
ฝากก่อน
ครับผมก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่พวกเราทั้ง 12 คนนะครับก็ มาร่วมแสดงกันเป็นครั้งแรกครับผมก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ
ครับแล้ววันที่ 16 นี้นะครับผมตอนต่อไปของเรานะครับ episode 2นะครับชื่อตอนอะไรครับพี่ภูมิ
ความรักความลับครับผม
ครับ
ซึ่งจะเป็นรักสามเศร้า
ครับ
ของปอนน้ำและเว
แน่นอนครับทางช่อง True Asian HD ครับ
นะครับก็เป็นทุกวันเสาร์นะฮะ3 ทุ่มตรงนะครับทางTrue Asian HD นะครับผมก็ติดตามกันให้ได้กันแล้วกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้ด้วยเวลานะครับผมต้องขอบคุณน้องๆทั้ง 5 คนมากๆเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณพี่ๆแฟนๆด้วยนะฮะขอบพระคุณนะครับที่มาให้กำลังใจวันนี้นะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าพลาดนะครับ AF11 The Series Series Musical ซึ่งน่าติดตามที่สุดเลยสำหรับวันนี้นะฮะพวกเราทั้ง 7 คนนะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ